สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีค่ะ รวยหนักมาก รวยหนักมากนะคะรวยหนักจริงๆสวัสดีค่ะ อุ้ยรวยหนักมากคุณผู้ชมค่ะรวยจริงๆหนักจริงๆทั้ง1และก็3มาคู่กันเลยค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะดีค่ะเจ๊ดีค่ะแตกจ้ามีใครได้ไหมบอกหน่อยสิบอก หนูถูกหวยกับเจ๊ค่ะหนูถูกเลขเจ๊ค่ะ ถูกไหม อ่ะตอบให้ชื่นใจหน่อย เดี๋ยวเรามารัฐบาลนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะบอกรัฐบาลนะแล้วก็ ไปหาซื้อด้วยเด้อ อ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยเนาะสวัสดีค่ะ นะคะ3113เต็มๆค่ะแม่มีใครถูกไหมถูกบอกถูกให้ชื่นใจหน่อยสิ ถูกบอกถูกให้ชื่นใจหน่อยสิ ถูกบอกถูกให้ชื่นใจหน่อยสิแม่ฮานอยเป็นไงบ้างถูกไหมถ้าไม่ถูกนี่หนูไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ ถ้าบอกให้ขนาดนี้ไม่ถูกนี่ก็ นะคะ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วพี่น้องขา หนูเด่น1กับ3นะทูปวันนี้บอกเลยจุดได้1 1 7 0 1จะบอกฟันไปเลยฟัน1 1 3 1 4 1 7 1 9เล่นแค่นี้ในสูตรวิเคราะห์ก็บอกอยู่นะคะฟัน3ชนอีกโอ้โห เนาะ อ่ะถูกไหมถูกไหมรวยค่ะอ่ะดีใจด้วยดีใจกับพี่นุกด้วยนะคะอ่ะได้20ค่ะ31ดีใจด้วยค่ะ รวยไหมรวยเปี้ยงปังสนั่นหวั่นไหวหมด อ่ะ โอเคเนาะใครเข้ามาแล้วนะคะเจ๊ขอคนละ3แชร์ใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มออกไปเลยอ่ะต่อไปนี้นะคะไลฟ์สดนี้เจ๊จะบอกนะคะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล2หางไปหาซื้อได้เลยนะคะถูกค่ะเจ๊ได้ 18,000อุ้ยเรื่องอยู่อ่ะ เนาะเรื่องอยู่อ่ะ ถูก50 บาทเองรูด ถูกรูด3 นะ อ่ะใครเข้ามาแล้วขอคนละ3แชร์นะคะแนวทางไลฟ์สดนี้จะพูดถึงในเรื่องของหวยรัฐบาลนะคะเจ๊จะมาบอกแนวทางให้ทุกคนไปหาซื้อสลากกินแบ่งไว้เนาะอ่ะโอเค งวดที่แล้วที่เจ๊บอกว่าให้ไปหาซื้อ5859นะคะ ไม่ถูกเนาะมันออก57เจ๊เชื่อได้เลยว่าเลขที่เจ๊บอกเป็นเลขปิดเลขอันแน่นอน ในอนาคตปิดอันแน่นอน อ่ะแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเจ๊แชร์ด้วยเดี๋ยวเจ๊แชร์ตัวเองก่อนเนาะ เดี๋ยวเจ๊แชร์ตัวเองก่อน ไม่รู้ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะเจ๊ฝากด้วยคนละ3แชร์เนาะกดแชร์ให้เจ๊ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วขอคนละ3แชร์ลงกลุ่มใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มให้เจ๊ด้วยนะคะ อ่ะโอเค นอยวีก็ฟัน3ค่ะนอย VIP เนี่ยจะเด่นที่3กับ9ฟันที่3เช่นเดียวกันบอกเลยว่าวันนี้เหลืออีก2ฮานอยตาม3เลยนะใครที่ดูไลฟ์สดก็นั่นแหละเจ๊ไม่พูดละอ่ะโอเคนะใครเข้ามาแล้วเจ๊ขอคนละ3แชร์ใครแชร์เรียบร้อยแล้วนะคะพิมพ์พร้อมขึ้นมานะใครแชร์เรียบร้อยแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมาไลฟ์สดนี้จะพูดถึงเรื่องของหวยรัฐบาลไทยแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เจ๊จะบอกนะคะใครซื้อได้ก็ซื้อใครซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ใครที่ไม่ชอบก็ผ่าน นะบางคนบอกว่าแนวทางที่เจ๊บอกไปหนูไม่ชอบเลยหนูผ่านดีกว่าเจ๊บอก เจ๊สมมติว่าเจ๊บอกแนวทางไปบางคนไม่ชอบ บางคนรู้สึกว่าไม่ชอบเลขนี้บางคนรู้สึกว่าไม่ถูกชะตาเลขนี้ก็ไม่ต้องซื้อนะคะเพราะว่าเจ๊ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะแล้วก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อ่ะโอเคนะแนวทางที่จะให้นะคะ ไม่รู้ว่าเลขนี้ดังหรือยังแล้วก็ไม่ทราบว่าเลขนี้ปิดไปหรือยัง แต่น่ายังไม่ปิดหรอกเขายังไม่เปิดรับนะคุณ เขายังไม่เปิดรับกัน โอเคอ่ะขอคนละ3แชร์นะคะ ขออนุญาตดูแชร์ก่อนเด้อ อ่ะ วันนี้ได้น้อยค่ะเลิศ ฝากแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วใครเข้ามาใหม่ยังไม่ได้แชร์เจ๊ฝากแชร์ด้วยคนละ3แชร์นะอ่ะโอเค อ่ะขอ 10,000 ได้ไหม ขอ10,000เฮ้ยขอ10,000เฮ้ยมีการขอด้วยมีการขอด้วย ไหน ไหนก็มาเลยนะแชร์ให้หน่อยสิ ขอสัก10,000ก็พอไม่อันนี้ไม่ได้ขอเยอะเลยขอเยอะไหมหรือว่าขอเยอะเกินไป ไม่เยอะหรอกคนดูแค่10,000เดียวเอง ช่วยแชร์กันแป๊บเดียวก็ได้นะ ห่างหายโมเมนต์คนดูเป็นหมื่นเป็น จะเป็นเกือบ10-20 วันแล้วนะเอ้ย10 กว่าวันพูดผิด นะอ่ะขอสัก10,000นะรวมพลังกันกดแชร์เซเลอร์มูนนะ อ่ะขอสัก10,000นะ ฮานอยวีให้3กับ9ค่ะฟัน3นะคะ เอารัฐบาลก่อนแล้วยังไม่ต้องไปพูดหรอกฮานอยเนี่ยคนนี้เขาจะซื้อแต่ตอนนี้เจ๊ซื้อได้มาอุ้ยไหนว่าลอตเตอรี่ฉัน ที่ซื้อได้มาแต่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู อันนี้ไปชิ่งมาก่อนแล้วค่อยมาบอกแต่หาได้แค่4 ใบเองหาไม่ได้ ตีให้ตายเลยอ่ะตีให้ตาย ตีให้ตายเลยอ่ะ โอ้บะมีค่ะพี่น้องได้มาแค่นี้จริง โอเคเนาะอ่ะโอเคนะ เจ๊จะมาเลก็เข้าอ่ะมาเลออกอะไรอ่ะ มาเลออกอะไรอ่ะ อ่ะโทรศัพท์หาย มาเลออกอะไรอ่ะมาเลเจ๊ฟัน8อ่ะ มาเลฟัน8เดี๋ยวหนูขอดูมาเลแป๊บหนึ่งนะคะ อะไรอ่ะ ไม่มีคนแจ้งว่ะ มาเล06158อุ้ยเสียดายอ่ะฟันขาด84ออก85มาเลเข้านะคะเฮ้ย เข้าบนล่าง มาเลออกอะไร อ่ะให้ดูกันแล้วกันว่าปังไม่ปัง ในกลุ่มปังไม่ปังฮานอยปกติออกอะไร ฮานอยปกติออก31ฟัน3มาเลออกอะไรฟัน8ค่ะ ฟัน8ออก85นี่อีกค่ะออก61ว้ายว้ายว้าย ปังไม่ปังอันนี้คือเราให้ดูกันจริงๆเลยอ่ะฮานอยปกตินะคะวิ่งรูด3กับ7เจ๊ฟัน3ออก31อ่ะโอเคมาเลยค่ะวิ่งรูด1กับ8ฟัน8ออก85 58แล้วก็6116นะคะเห็นไหม ตรงไหม เลิศไหมเด้งบนล่างนะเนี่ยถ้าใครวิ่งรูด1กับ8นี่เด้งบนล่าง นะอันนี้ฮานอย VP ฟัน3เช่นเดียวกัน เสียดายดูสิ31มาโผล่นอยวีเนี่ย เลิศไหมเลิศโอ้ย อ่ะโอเคใครเข้ามาแล้วเจ๊ขอคนละ3แชร์นะคะขอคนดูแตะที่ 10,000 เนาะขอคนดูแตะที่ 10,000 พอ ฝากแชร์ด้วยเด้พี่น้องขาฝากแชร์ด้วยเด้อ่ะโอเคนะครบ 10,000 คนเจ๊ปล่อยเลยนะคะ จะบอกหนูขอคนดูให้หนูเยอะๆหน่อยเหอะหนูก็ท้อๆแท้ๆนะช่วงนี้ไลฟ์สดคนดูไม่ค่อยมีนะไม่รู้ว่าจะโทษใครจะโทษคนดูแล้วก็ไม่ใช่นะเป็นว่าเขาไปชุมนุมกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขอทวนอีกหนึ่งรอบนะคะใครเข้ามาแล้วเจ๊ขอคนละ3แชร์ไลฟ์สดนี้จะพูดถึงเรื่องของหวยรัฐบาลไทยจะแบ่งปันแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยให้2หางในสิ่งที่หนูบอกในสิ่งที่เจ๊พูด ถ้าชอบก็เอาไปซื้อถ้าไม่ชอบผ่านค่ะนะคะผ่านได้เลยนะคะผ่านได้เลยนะถ้าเจ๊บอกไปแล้วอุ้ยไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อถ้าบอกไปอุ้ยชอบค่ะซื้อจบ ตรงนะเข้าใจตรงกันนะคะเพราะว่าหนูบอกไปแล้วบางคนถ้าสมมติว่าหนูบอกไปมันไม่ถูกก็จะมาโกรธมาด่ามาโทษมาว่ามาอะไรอย่างนี้หนูก็ อันนี้ก็เรามาบอกแบ่งปันกันเนาะโอเคนะอ่ะโอเคนะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะติดตามตลอดขอบพระคุณค่ะแล้วก็สำหรับใครที่จะเข้าห้องหวยหุ้นรัฐบาลฮานอยนะคะ งวดที่แล้วเจ๊บอกว่าให้ไปหาซื้อ 5859 แล้วเจ๊ก็บอกว่า 5859 เนี่ยเลขดังแน่นอนเลขปิดเลขอั้นแน่นอนนะคะเลขปิดเลขอั้นแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้ว งวดที่แล้วเดี๋ยวขอเท้าความก่อนบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะ งวดที่แล้วเจ๊บอก 5859 อ่ะแล้วมีสมาชิกคนหนึ่งมี FC คนหนึ่งเขาพอหวยเขาถูกหวยไงเขาเลยบอกเจ๊ที่เจ๊บอกหนูมา 5859 อ่ะหนูหาซื้อไม่ได้เลยหนูก็เลยเอา57มาแล้วหนูว่าตั้งใจจะไปซื้อ 5859 อ่ะอย่างละ10ใบ ว่าสั้นนะ เจ๊บอก 5859 จริงไหมงวดที่แล้วอ่ะ มันไม่ถูกหรอกก็อยากรู้ว่าบอกจริงไหมจริง เจ๊บอก
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ไปหาซื้อ 5859 นะเลข2ตัวนี้เป็นเลขปิดเลขอั้นแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วมีคนเนี้ยเขาไปหาซื้อ 5859 ไม่ได้นางบอกว่าอยากจะไปหาซื้อ 58 มาสัก10ใบหรือ5ใบแล้วก็59อีกไม่ได้ค่ะไปหาที่ไหนก็หาซื้อไม่ได้ก็เลยตัดสินใจกัดฟันซื้อ57มา ก็ถือว่าเป็นดวงของเขาก็ถือว่า เนาะเป็นดวงของเขาว่าแต่เจ๊นะเจ๊ไปหาซื้อ58 59อ่ะไม่ได้เจ๊ไปเอาอะไรรู้ป่ะเจ๊ไปเอา56ว่ะ57ไม่เอาอ่ะนี่ก็ถือว่าเฮ้ยมันเป็นดวงของเราด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนาะอ่ะงวดนี้พิมพ์พร้อมขึ้นมา อันนี้อยากจะบอกว่า ไม่ใช่เลขประมูล นะคะอันนี้หนูแบ่งปันให้ทุกคน ไปซื้อกันเฉยๆอ่ะสวัสดี 10,000 คนอุ้ยตายแล้วน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ให้ไปซื้อกันเฉยๆถ้าชอบก็ชอบอันนี้ไม่ใช่แนวทางสลากกินไม่ใช่แนวทาง ตอดอนะไม่ใช่แนวทางใต้ดินโดยตรงนะคะอันนี้หนูให้ไปซื้อเฉยๆเลขที่หนูบอกอาจจะไม่ออก2ตัวหน้าหรือไม่ก็อาจไม่ออกรางวัลที่1แต่อาจจะถูกรางวัลแบบว่า3ตัวหลังก็ได้หรือว่าจะอาจถูกรางวัลอื่นก็ได้เด้อ อ่ะ โอเคนะแคปค่ะ แคปนะคะโอ๊ย แคปนะคะ แคปค่ะ ซื้อ2หางนี้นะติดไว้นะคะไม่เสียหาย ใบ2ใบเราได้ เราไม่ได้ว่าเสียหายหรอกเสียตังค์ไม่ได้ขอใครฟรีได้นะ ไม่ได้ขอใครฟรี ใช่ไหมใครแคปแล้วพิมพ์ขอบคุณให้เจด้วย ใครแคปแล้วพิมพ์ขอบคุณให้เจด้วยเอาไปซื้อกัน ชอบไหมชอบบอกชอบนะ ชอบไหมคะสวยไหมเรียกสวยอยู่เนาะสวยไหมคะ สวยไหม ใครแคปแล้วพิมพ์ขอบคุณให้เจด้วย ถามว่าเจมึงซื้อมึงให้มึงซื้อไหมซื้อได้แค่นี้ยังหาซื้อไม่ได้ ได้เลขนี้มาแต่ก็ ยังได้ไม่ปวดนะ ซื้อไว้นะติดไว้ไม่เสียหายหรอกเธอ ใครแคปแล้วพิมพ์ขอบคุณนะ โอเคนะคะ เดี๋ยว24พรุ่งนี้จะไปขอซื้อเดี๋ยวพรุ่งนี้24ว่าจะไปหาซื้อดู เนาะ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปหาซื้อดู24อ่ะ โอเคนะ โอเคไหมคะใครแคปแล้วพิมพ์ขอบคุณขึ้นมาให้เจด้วยใครพิมพ์ขอบคุณงวดนี้ขอให้รวย24เจยังไม่ได้ไปหาซื้อยังหาซื้อไม่ได้ คือวันนี้เราลองออกไปข้างนอกคือเราได้แค่2332มาเราได้มาแค่4ใบเองคือไปเจอคนขายแค่คนเดียวคือยังไม่ได้ตัดไปตามแผงใหญ่ๆไง อ่ะผิดถูกขออภัยนะคะ ใครแคปแล้วพิมพ์ขอบคุณโอเคนะ ลองหาซื้อกันนะถ้าชอบก็ซื้อไว้ นะคะอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะแต่ถ้าไม่ชอบ ก็ไม่เป็นไร เนาะไม่เป็นไรแล้วก็เจ๊ก็อยากมาแบ่งปันบางคน ถามว่าโอ้ยเจ๊ รัฐบาลซื้ออีหยังซื้อเนี่ย2324เนี่ยแหละจบ2324เนี่ยจบ สวยไหมสวยอยู่เนาะ ถามว่าซื้อเยอะไหมซื้อเยอะแต่ชอบที่2เลขนี้ที่สุดนะ แต่งวดนี้ถามว่าซื้อเยอะไหม น้อยกว่างวดที่แล้วงวดที่แล้วซื้อเยอะกว่า งวดที่แล้วซื้อคนงวดที่แล้วนี่เยอะกว่างวดที่แล้วโห หลายร้อยอะ แดกเรียบเลย คนเรานะพูดถึงซื้อระดับ100ใบเนี่ยมันน่าจะถูกรางวัลที่5สักใบเนาะวาสนา ไม่โดนเลยไม่โดน คือซีเรียสนะ คือซีเรียสเหมือนกันนะ ไม่โดนเลย จริงงวดที่แล้วเจให้5859ไงหลัก5มา57งวดนี้ให้หลัก2นะ2324หายออก22อีกเบิ้ลละตาเลยกูอีกแมวนะไม่ชอบเบิ้ล โอเครู้เรื่อง รับทราบนะคุณแม่ โอเคนะ อยากทำค่ะทำไม่เป็น ชอบดูเจมากโอเคนะโอเค นะสวยอิ่มดีขอบพระคุณค่ะช่วงนี้อิ่มอวบนะ จริงๆแล้วคนซื้อลอตเตอรี่นะงวดที่แล้วนะ อยู่ไหนไม่รู้อะ ทิ้งไปหรือยัง งวดที่แล้วโดนเป็นร้อยหลายเป็นโหหลักร้อยใบอะ หลักร้อยใบอะงวดที่แล้วว่า เอาจริงนะ คือ ความคิดแล้วก็เป็นความฝันเนาะคือแบบหุยกูซื้อเป็นร้อยใบมันต้องมีความเป็นไปได้มั่งแหละวะว่าถ้ากูไม่ถูก2ตัวล่างมันก็น่าจะถูก3ไอ้พวกรางวัลที่5หรือว่าอะไรก็ได้เชื่อไหมไม่ถูกเลย ดวงไม่มีก็คือไม่มีจริงๆนะ ดวงเราไม่มีก็คือไม่มีจริงๆนะ อ่ะเปิดรับเข้ากลุ่มแล้วนะคะบางคนชอบถามไปเจ๊ขาเปิดรับเข้ากลุ่มหรือยังเจ๊ขาเปิดรับเข้ากลุ่มเข้านั่นเข้านี่หรือยังเข้าแล้ว ยังเลขประมูลยังไม่มีค่ะเลขประมูลมาวันที่30ค่ะอันนี้หนูให้บอกเฉยๆว่าเอาไปซื้อแต่ถ้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร ถ้าชอบก็เล่นไม่ชอบก็ไม่เป็นไร คืออะไรคะเพิ่งเข้ามาอ๋อเขากำลังจะรวยกันค่ะหนู รอเล่นรอเล่น นะฮะใครจะเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดนะ แล้วแต่เข้าก็เข้าไม่เข้าไม่ซีเรียส นะฮะไม่ซีเรียสเลยเนาะ อันนี้บริซีเดียดค่ะแม่ขาผู้ใดสิข่าวก็ข่าวผู้ใดบ่ข่าวก็บ่เป็นอย่างค่ะ ไม่เข้าใจเรื่องอะไรทั้งนั้นที่เข้ามาชมเพราะน่ารักดูท่าทางแล้วอ๋อ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณที่เมตตาหนูนะคะ อุ้ยตายแล้วปลื้มปิ่มขอบพระคุณที่เมตตาหนูนะคะ อยู่กับเจ๊รวยทุกคนตายแล้วบ้าบออย่าจึงพูดอย่างนั้นสินะไม่เอาไม่เอานะอยู่กับเจ๊รวยทุกคนไม่เอาไม่เอา อ่ะพอมีพอกินพออย่าไปรวยมากมาย นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเจ๊ให้แคปอีกหนึ่งรอบนะคะ ขอบคุณเจ๊ค่ะถูก98กับเจ๊ได้หลายหมื่นขอบคุณใช่ไหมเธอ เลขประมูลปังสุด คนเคยถูกหวยกับเจ๊ก็เยอะนะคะไม่ใช่ว่า ไม่เคยถูกนะคะ มูข่อยถูกหวยกับข่อยก็เยอะเด้พี่น้องขาบอแมนว่าบอเคยถูกค่ะ นะ เจ๊ก็ดีใจว่าช่วง คิดนะแค่ว่าช่วงชีวิตหนึ่งของเรามีคนเคยถูกเลขเราเป็นจำนวนมากๆทำให้กลับกลายเป็นประวัติศาสตร์ ของเราอันนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะของคนให้แนวทาง นะเกิดมาครั้งหนึ่งได้ลงมือได้เข้ามาอยู่ในวงการนี้แล้วนะคะความภาคภูมิใจก็คือ1มีคนถูกเลขเราเยอะมากๆแบบมีคนถูกเลขเราแบบถล่มทลายอะไรประมาณเนี้ย คือนี่ก็ หนูถือว่า เป็นความภาคภูมิใจนะ งวดนั้นที่หนู แอบบอกแม่ว่าโควิดใช่ไหม91คนก็ถูก ถัดมา88เลขประมูลก็ถูก ถัดมาหนูให้เลขประมูล98ก็ถูกอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น Amazing แบบ Amazing ในตัวหนูมากเลยคือภูมิใจไม่ได้ว่าภูมิใจที่แบบว่าเลขเข้าภูมิใจในสิ่งที่ว่า หุยคนมาขอบคุณเรา คนมา ขอบคุณคนมาแสดงความยินดีหรือว่าคนมาให้กำลังใจเรา อันเนี้ย ถือว่ามันเป็น จุดจุดหนึ่ง นะคะ เอาจริงๆนะหนูไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นแบบหนูไหมนะเพราะว่ารัฐบาลอะเราเคยถูกกันมา3งวดติด91งวดถัดมาถูก88งวดถัดมาถูก98แล้วหนูอะหนูเชื่อเลยนะว่างวดที่ออก98อะคนถูกเลขหนูเยอะมาก นะคะคนถูก98 89เยอะมาก งวดนั้นนะ ความรู้สึกนะ ตัวเองน่ะถึงจะไม่ได้เงินจากการที่ถูกเลข แต่ให้คนถูกเนี่ย หนูถือว่ามันเป็นการที่แบบว่าตอบโจทย์แล้วก็ เขาเรียกว่าไงเป็นกำไรชีวิตแล้วอะนะ ครั้งหนึ่งเว้ยได้เข้ามาอยู่ในวงการนี้ได้เข้ามาได้สัมผัสอะไรแบบนี้แล้วทำให้คนแบบ คนเข้ามาชื่นชมคนเข้ามาขอบคุณคนเข้ามาแบบให้กำลังใจ อุ๊ย สุดยอดนะความรู้สึกอะเหมือนเราทำผลงานออกไปแล้วมันเกิด มันปั้งอะแม่แบบไม่ใช่แม่ว่ามีใครมายิงนะคือแบบ ปั้ง วาซานว่าพี่น้องถูก8898ใช่เราถูกกันมา3งวดติดเลยนะแล้วก็มางวดที่แล้วนี่อี59เนี่ยทำพิษแบบว่า ดังโว้นะดังแบบ ดังแบบ ดังแบบ โอ้โห ดังมาก นะคะ ดังแบบ ดังอ่ะ59งวดที่แล้วคือดังมากคือยอมรับเลยว่า59งวดที่แล้วคือดังมาก แล้วคืออันแล้วอันอีกจากบาทละ40เหลือ30เหลือ25เหลือ20แล้วก็ไม่รับเลยคือดังจริงๆแล้วมันออกอะไรมันออก57งวดนี้ก็ ถ้าเป็นไปตามความคาดนะคะก็เนี่ยแหละ เนาะ ใครจะเข้ากลุ่มแอคไลน์ลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดนะคะค่าสมัครเข้ากลุ่ม300บาทตลอดชีพในกลุ่มจะมีนิเคเช้าจีนเช้าห้างเช้านี้บ่ายจีนบ่ายห้างบ่ายลาวฮานอยมาเลรัสเซีย3รัฐดาวโจนส์รัฐบาลออมสินเลขประมูลให้ในกลุ่ม จบ นั่นแหละ อันนี้มันคือเป็นความภาคภูมิใจมากกว่าอันนี้เราพูดหนูพูดตรงนะ โอนแล้วค่ะโอเคโอนแล้วรอดึงเข้ากลุ่มนะคะ เสียดาย59ใช่เจ๊บอกว่าไปหาซื้อนะ58 59มันออก57ว่าสั้นวะพี่น้องคะ เขาไม่ปล่อยไง เขาไม่ปล่อยเลขดัง งวดนี้59ก็ยังดังค่ะ มึงออกยอดนะกูจะกระโดดทีบหน้ามึงให้ว่าสั้น นั่นแหละ ใช่ไหม งวดที่แล้วมัน58 59นี่คือแบบว่า ดังเวอร์ นะที่เจ๊บอกว่า58 59เนี่ย ดังเวอร์แล้วคนไปหาซื้อ58 59กันเยอะมึงก็บยอมปล่อยค่ะพี่น้องปล่อย57มาว่าสั้น งวดนี้อะ23 24จะปล่อยอะไรปล่อย25เหรอ บ่ได้ เวลาเจ๊อ่านคอมเมนต์ดีใจมากๆค่ะอู้ตายแล้วไม่ขนาดนั้นนะคะไม่ขนาดนั้นอยากอ่านทุกคอมเมนต์นะแต่หนูไม่มีเวลามาอ่านทุกคอมเมนต์นะ ใครจะเข้ากลุ่ม add ไลน์ลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดโอนแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะเราดึงเข้ากลุ่มเด้อ เจ๊ลองประมูลผลให้ฟังหน่อย รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดประจำวันที่1ตุลาคมปีพุทธศักราช2563เลขที่ออก 24ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเลยขอบคุณเลย นะคะขอบคุณเลยนะคะจะบอกว่าขอบคุณเลยค่ะ <laughs> ออก2324นี่ขอบคุณเลยค่ะ นะอ่ะ ถูกหวยกันนะดีแล้วเราจะได้มาร่วมบุญกันนี่ เดี๋ยวบอกบุญ เดี๋ยวบอกบุญอ่ะถูก จะทำบุญก่อนหวยออกไหมหรือว่า จะทำบุญก่อนหวยออกไหมหรือว่าจะอีหยังวะ มันหลังหวยออกค่ะเราก็ไม่รู้ชะตาตัวเองใช่ไหมว่าเราจะถูกเดี๋ยวถ้าไม่ถูกหวยแล้วก็ไม่มีอารมณ์ทำบุญอีกอ่ะบอกบุญบอกบุญ ร่วมนะคะเดี๋ยวฉันขออ่านก่อน วัดบ้านตัวเองเนี่ยแหละเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน ร่วมค่ะร่วมเป็นเจ้าภาพวาสานว่า ขอดูก่อน ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถ นะคะร่วมเป็นเจ้าภาพตามกำลังศรัทธา นะ ผู้ใดสิร่วมบุญมีบอค่ะเนี่ย บ่รวมมาเป็นอย่างค่ะตามกำลังศรัทธา5 บาท 10 บาทนะ เจ๊ทำของเจ๊ทุกปีอยู่แล้วนะใครจะร่วมก็ร่วมบ่ร่วมก็บ่เป็นอย่างค่ะ งวดที่แล้วก็ไปถวาย อะไรวะผ้าป่าเหรอ ตอนนั้นเราถวายอะไรวะผ้าป่าเนาะ ตอนนั้นก็ไปถวายผ้าป่าแล้วก็ถวายองค์พระพุทธรูป3 องค์ แล้วก็ตะเกียง ถวายเงินสดให้อีก โอ้ เป็นแสนเด้อค่ะ หลายแสนด้วยค่ะ ถ้าเงินทำบุญทอดพระไอ้ตอนนั้นทำพระป่าทำพุ่มพระป่าไปแล้วก็ถวายพระไปอีกทำนะใครเป็น FC เจ๊ก็ รู้อยู่อ่ะ โอเคนะเรียบร้อยแล้วนะคะก็ ไปแล้วนะเดี๋ยวจะไปแล้วอ่ะ สั่งกราฟิกทำไปยังไม่ได้อ่ะใบ คืออะไรกันเนี่ย วันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะอ่ะโอเคนะสวัสดีค่ะ2324นั่นแหละอ่ะโอเค